ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สมิทธิสูตร 72 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหาร เวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแล ท่านพระสมิทธิเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมที่จะพึงรู้แจ้งมารหรือการบัญญัติว่ามาร ถึงจะไม่มี ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระสมิทธิ ลิ้น รส ลิ้นวิญญาณ ธรรมที่จะพึงรู้แจ้งด้วย ลิ้นวิญญาณ มีอยู่ณที่ใด มาร หรือการบัญญัติว่า มารก็ไม่มีอยู่ณที่นั้น การสมัยในพระองค์ทรงอยู่นั้น เวฬุวันกลันทกะนิวาปสถาน ราชคฤห์นามเฟื่องเมืองยุคกาล วัดสถานป่าไผ่ให้ร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัตย์จริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่ ผู้ใครมี สมิทธิเข้าอภิวาทพระบาทได้ กราบทูลไทยพระองค์ผู้ทรงศรี คำว่ามารบัญญัติอยู่สู่แจ้งมี ด้วยเหตุชี้แจ้งใจ ขยายธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ วิญญาณได้ให้รู้สู่เพลี่ยงพล้ำเธอทั้งหลายไม่ล่วงละเลยธรรม ยินดีนำธรรมส่งจงรู้การ ลิ้นนั้นสู่ละหาไม่พาให้ ลิ้นนั้นได้ละหาพาสื่อสาร ลิ้นนั้นรับเพียงรู้สู่วิญญาณ ลิ้นละงานไม่สื่อ ถือรถไป รถสู่ให้วิญญาณรับ กับเพียงรู้ รถพาสู่วิญญาณสื่อไม่ถือให้ รถส่งสู่วิญญาณรับไม่กลับไป รถสู่ให้วิญญาณส่ง ปลงมารใจ ธรรมเชื่อมใน อายตนะละสื่อสู่ ธรรมเชื่อมอยู่อายตนะละสื่อได้ ธรรมเชื่อมส่งอายตนะละสื่อไป ธรรมเชื่อมไร้อายตนะ ละสื่อมาร